มีการ ยกเลิกสัญญากับบริษัท ดิไอคอนกรุ๊ป เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
กันต์กันตถาวรเปิดใจเป็นแค่ผู้รับจ้าง The Icon Group รู้สึกเสียใจยินดีที่จะชดใช้ หลังเป็นกระแสข่าวฮอตบริษัท The Icon Group ซึ่งมีดาราระดับท็อปเป็นบอสและมีผู้เสียหายเข้ามาร้องเรียนว่าถูกขายฝันให้ร่วมลงทุนแต่สุดท้ายไม่เป็นอย่างนั้นทำให้เกิดความเสียหายเป็นจำนวนมากสูญเสียเงินก้อนสุดท้ายของชีวิตสิ้นเนื้อประดาตัวบางรายเครียดถึงขั้นจบชีวิตตัวเองโดยล่าสุดวันนี้ค่ะ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันต์กันตถาวรพิธีกรและนักแสดงชื่อดังอีกหนึ่งคนดังที่นั่งแท่นตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดในเครือ The Icon Group ได้ออกมาแถลงชี้แจงต่อประเด็นร้อนดังกล่าวโดยกันกล่าวว่าขอพูดจากความรู้สึกขอแสดงความเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มแรกที่มีข่าวว่าผู้เสียหายเกิดขึ้นตนตกใจมากเพราะไม่เคยรับข้อมูลแบบนี้มาก่อนตลอดเวลาที่เป็นผู้รับจ้างใน The Icon Group ผมมาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจสิ่งที่ได้ยินกระแสสังคมที่ทุกคนคิดว่าผมมีส่วนร่วมในครั้งนี้ผมไม่ได้มีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของของบริษัทหรือการลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่ตามกระแสสังคมเป็นเพียงคนที่รับจ้างมาเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายเอาไปใช้กันเชื่อมั่นมาเสมอว่าตรวจเช็คตามมาตรฐานดีแล้วข้อมูลที่ได้ตรวจเช็คเรื่องจดทะเบียนก็ถูกต้องสินค้าก็มีการนำมาทดลองใช้ก่อนทุกครั้งก่อนจะนำมาโปรโมทมีอย.สำหรับสินค้าทุกตัวเป็นโฆษกให้กับสินค้านั้นผมเป็นแค่ผู้รับจ้างโปรโมทสินค้าให้ผู้บริโภคและตัวแทนจำหน่ายเอาไปใช้ผมได้แสดงความรับผิดชอบตอนนี้ได้ยกเลิกสัญญากับ The Icon Group เรียบร้อยแล้วสุดท้ายทุกอย่างต้องอยู่ในมาตรฐานของความถูกต้องในส่วนของคำว่าบอสนั้นเป็นสิ่งที่เขาเรียกกันในบริษัทเป็นการให้เกียรติกันตามบริษัทไม่ได้มีอำนาจไม่ได้เป็นผู้ถือหุ้นในส่วนเรื่องรถนั้นเป็นของขวัญที่ทางคุณพรและบรรดาบอสรวมเงินให้เป็นของขวัญวันเกิดอาจจะเป็นเพราะว่าตนทำงานได้ดีในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ส่วนสาเหตุที่เขาให้รถนั้นตนไม่สามารถตอบได้
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ